สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อนเอฟซีทุกท่าน ลาวพัฒนาต่อ เอ็ดแหลดบ่ได้จักบาทเลย ก่อนไปดู ดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือน แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย จะมืดไหม เพราะว่าหันหน้าใส่ไฟ ประจำวันที่ 2 เนาะ บล ไปเลยเนาะ บนล่างไปเลยเนาะ จำวันที่ 2 พุธซะก่อนเนาะ วันพุธที่ 2/10/67 เราจะใช้ย้อนดูคือ 27 45 96 พัน ร้อย สิบ หน่วย พัน ร้อย สิบ บวก 5 คงที่ แสนคูณ 5 เอาสูตรเก่ามาปะทะกันมือ ร้อย หน่วย 4 กลับมาดูสูตรเก่าก่อน บวก 9 บวก 5 2 5 เป็น 10 บวก 5 บวก 6 4 บวก 5 เป็น 9 9 บวก 9 เป็น 8 8 บวก 5 8 แล้ว 9 10 11 12 13 3 4 5 เอาไป 9 สุดเลยนะ ไป 9 เลย ต่อมา 5 บวก 6 เป็น 11 1 2 3 เอา 7 2 โอ้ย ตะนายได้ปะ 7 2 5 เป็น 5 5 เป็น 10 เป็น 6 7 8 จับคู่กัน 9 ชุดก็คือ 3 6 3 7 3 8 4 6 4 7 4 8 5 6 5 7 5 8 สุดล่าง ล่างกันบน เลขออกไปคือ 48 9 ชุดนี่ ลอง 9 ชุดลองดู อันที่จริงนี้ 5 ไม่ต้องเอาก็ได้ ต่อมา 42 48 21 พันหนึ่งครั้ง ร้อยหนึ่งครั้ง 10 หนึ่งครั้ง บวก 5 คงที่ บวก 5 คงที่ 4 5 5 คูณ 4 5 4 20 บวกร้อยหนึ่งครั้ง หน่วยหนึ่งครั้ง 4 บวก 8 บวก 2 บวก 5 5 4 20 0 บวก 8 บวก 1 19 01 ที่ไม่เอาลงเพราะว่าเลขมันชนกันเนาะ มา 11 มันไม่เข้าล่าง แต่มันมาเป็นบนในสูตรนี้ สูตรนี้เป็นบนล่างนะจ๊ะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นบนเป็นล่างตัวนี้ ไม่เป็นไร บนล่างเราก็กลับได้ เลขมันจะมาที่ ตัด 9 ตัวหน้าออกเลย ตัดตัวหน้าออกเนาะ ตัดตัวหน้าออกไปเลยก็คือ 09 00 01 19 10 11 เอา เลขออกไปที่ 11 กับ 28 28 อีกสูตรหนึ่งเข้า จับผิดคู่เองเนาะ บน ตัด 9 ออกมันชนกันเยอะ <laughs> นี่แหละที่ไม่ได้เอาลงเพราะว่ามันชนกัน มันชนกัน ทีนี้มันก็มา 90 อีก แต่มันไม่ชนกัน ลองดูนะ ลองดูอีกครั้ง โอ้ย เป็นมืดแล้วล่ะ มืดไหม เลขที่ออกคือ 03 28 11 03 28 11 เนาะ ไม่ได้ดูเลขเลย ว่าแต่ทางหน้ามัน <laughs> เราจะใช้ 5 คูณ 0 หลักร้อยหลักหน่วย พันหนึ่งครั้ง ร้อยหนึ่งครั้ง สิบหนึ่งครั้ง บวก 5 คงที่ ลองเอาสูตรนี้มาลงดู เพราะว่าสูตรนี้มันเคยเข้าดีอยู่ประจำ แต่ก็ทำดูอยู่ เพราะว่าเลขมันชนกันก็เลยไม่เอามาลง แต่ปรับให้มันเป็น 9 ชุด แต่ก่อนมันมามี 6 เนาะ แต่ก่อนมันมี 4 ชุด 2 บวก 8 บวก 1 บวก 5 50 ยังไงก็ได้ 0 บวก 8 บวก 1 จะมาไหมนี่ 8 บวก 2 ก็เป็น 10 5 บวก 1 ก็เป็น 6 7 8 เอาไปสามตัวเลย 901 9 ชุด 9 ชุด เอาเลขแม่นๆ มาตัดเอา ว่าเลขวันจะเข้ามันก็ไม่เข้า จับคู่ก็คือ 6 9 6 0 6 1 7 9 7 0 7 1 89 80 81 ส่วนนี้เป็นบนล่าง บนล่าง บนล่าง 90 ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นนะคะ 93 94 95 ไม่มี 69 79 68 78 ไปตัวนี้นะคะ 69 79 สองหาง แต่ที่ทั้งหมดเลือกเอานะคะ เพราะว่ากันหลุด <laughs> กันหลุดเก้าชุดค่ะ ชอบก็จัดไป ขัดก็ผ่านนะคะ เลือกเอา 1 มาแล้วก็ตัดออกไปเลย 1 มาแล้วก็ตัดไปเลย 1 บวก 1 บวก 4 4 5 6 6 7 8 ตัด 8 อ้าว เหลือสี่ชุด เหลือสี่หาง ตัดให้แล้ว ถ้าชอบก็จัดได้นะ บางทีว่าถูกตัวที่เราตัดไปนี่ เหลือหกหาง นี่ก็ซื้อได้ หลักร้อยก็จะมี 3 4 หรือว่าตัวนี้มันจะเป็นบน อาจจะเป็นบนก็ได้ เพราะว่านี่มันมาบน แต่ก่อน ลูกก่อนนั้นมันมาล่างเนาะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะคะ สุดล่าง เดี๋ยวจะลงบนพรุ่งนี้ แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆ รวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า